สวัสดีมิตรรักแฟนกีฬาท่านครับ ขอนำทุกท่าน เข้าสู่การแข่งขันกีฬารอบ ชิงอันดับที่สามครับ ระหว่างทีมโนนงิ้ว ชมพูฟ้ากับครีมคาดเขียวครับ หนองสนิทหมู่เก้า สำหรับทั้งสองทีมนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ทั้งเสียวทั้งสองทีมนี่ก็เป็นทีมร่วมกันในสาย เอ ครับ โดยการเจอกันนัดแรกนี่ก็เป็นฝ่ายโนนงิ้วครับที่สามารถเอาชนะหนองสนิทไปได้ครับ จากนั้นทั้งสองทีมครับก็ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศโนนงิ้วนี่ก็เข้าไปแล้วก็ปราชัยให้กับสำโรงหมู่ที่สามครับ ส่วนหนองสนิทครับ ก็เข้าไปแล้วก็ปราชัยให้กับสำโรงหมู่สิบครับ และวันนี้ครับก็ต้องมาตัดสินครับด้วยการชิงชนะเลิศอันดับที่สองครับ ซึ่งนัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดล้างตาของหนองสนิทหมู่เก้าแหละครับ ก็เป็นกำลังใจ ให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วครับ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ทีมนักกีฬาเลยก็ แอดมินด้วยครับ ขอบคุณครับ
เขี่ยบอลกลับคืนครับ กลับไปหลังครับตั้งเกมขึ้นไป ออกไปที่อภิเดช อภิเดชของมาที่โยธิน ยังตั้งบอลขึ้นมาครับหาจังหวะ นันทกรครับขวา มาที่รัฐศาสตร์เก็บบอลลูกนี้ของรัฐศาสตร์ ยังเก็บได้ของหนองสนิทครับหนองสนิทเก็บบอลเล่น เปิดเรียบมา ไปได้ครับของหนองสนิทที่ธรากร ก็ยังขึ้นไม่ถนัดครับ นันทกรครับไปที่รัฐศาสตร์ไม่ถึงครับ โดนโต้กลับโดยหนองสนิท ยุทธภูมิ วางบอลเรียบให้ครับกลับคืนมาที่หมายเลขสิบเก้า สิบเก้าธีรโชติ เก็บนันทกรทุ่มครับทุ่มเล่นเร็วไปที่สัทวีไม่ถึงงิ้ว ทุ่มไปกลับขึ้นมาที่โยธินครับ บอลยกลูกนี้ไปหน้าประตูโยกลูกนี้ อภิเดชเข้าไม่ถึงครับ อภิเดชวางมาเสาไกลลูกนี้มงมงรับเอาไว้ ไม่ให้เข้าเจาะไม่ให้เจาะเข้าง่ายๆครับ ยังโยกได้ที่โยธินอีกครั้งหนึ่ง ไปที่โยธินของนนงิ้ว สามหนึ่งไปไม่ได้ครับลูกนี้โดนแกะออกมา ได้ที่พัชรภูมิ ของหนองสนิทได้ฟาวครับ โดยสารโรจน์วางยาวขึ้นไป หน้าประตูของโนนงิ้ว ตัวหลังของโนนงิ้วก็ช่วยดีดช่วยแกะแหละครับ พัชรภูมิเข้าไปก็ยังไม่ได้ ได้ฟาวครับลูกนี้ สัญญาณมาชิดลูกนี้เห็นครับเห็น ผู้รักษาประตูอภิเดชครับอภิเดชรอเติม รอเพื่อนช่วย ตั้งบอลขึ้นไปใหม่ครับ กลับคืนไป โยกมาที่รัฐศาสตร์ โยกไปต่อครับไม่ได้ครับวางขวางมาของหนองสนิท มาที่รัฐศาสตร์ครับของโนนงิ้วโนนงิ้วยกเข้ามา ไปที่นันทกรศักดิ์ทวีศักดิ์ทวีเก็บได้ให้นันทกร นันทกรยังได้ครับโยก โยกลูกนี้แหมไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ ไม่ภูมิของ หนองสนิทริมเส้น ไปที่ยุทธภูมิอีกครั้งหนึ่ง ยุทธภูมิ ยุทธภูมิโยกได้ครับลูกนี้ โดยโกวิทครับโกวิทวางออกไปซ้าย ไม่ทัน หนองสนิทยังเล่นได้ครับโดยสารโรจน์ครับเก็บบอลได้ ไปได้ครับโนนงิ้วลูกนี้แม่จิ้มยาวศักดิ์ทวีไม่ถึงครับ โต้กับพัชรภูมิ ของหนองสนิทอีกครั้งหนึ่งครับ พัชรภูมิวางไปขวา วางไปขวายังเล่นได้ครับ เออลูกนี้ มองหาตัวทุ่มครับโดยอภิเดชทุ่มไป เก็บบอลได้โยกได้มาถึงรัฐศาสตร์ครับดึงเกี่ยวกับคืน โยกมาที่นันทกร ยิงไกลครับลูกนี้ เก็บบอลทุ่มยาวขึ้นไป ไปที่ศักดิ์ทวีครับศักดิ์ทวีได้ของนนท์งิ้ว ให้มา นันทกรทุ่มไป ยังเล่นไม่ถนัดครับลูกได้ที่นันทกรวางยาวขึ้นไป ลูกนี้อภิเดชเอาลูกเป็นประตู ได้ที่นันทกรวางยาวขึ้นไป ลูกนี้ อภิเดชเอา ลูก เป็นประตู โอ้โหเอาจนได้ ไม่เป็นไรครับ ของตัวเลื้อยครับ จะให้ ได้ที่นนงิ้วถึงรัฐศาสตร์ยก ให้ศักดิ์ทวี ศักดิ์ทวีไปไม่ถึงลูกนี้เดิน ตรงนั้นก็เป็นนันทกรแล้วครับพักอกเล่นได้ลูกนี้ ยังไปได้ครับนันทกรกลางมีเก็บ ออกไปซ้าย ออกไปซ้ายครับภัทรกร กลับขึ้นมา ตั้งใหม่ วางยาวขึ้นหน้ามา ตรงนี้ก็มีศักดิ์ทวีแล้วครับยังเข้าไม่ถึง ของนนท์ได้ครับยังไปไม่ได้วางยาวขึ้นมาเช่นกันของหนองสนิท โยกเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งถึงกับพิเดช อภิเดชกลับขึ้นมา มาที่พัทรกรครับวางยาวขึ้นมา ตรงนี้ณัฐนนท์ณัฐนนท์ส่องไกลลูกนี้เห็นครับตะปบทิ้งไม่ถึงศักดิ์ทวีโอ้โห เปิดบอลขึ้นมาใหม่ครับในแดนของนนท์งิ้ว ยังเก็บบอลเล่นได้ครับ ไปได้ครับของหนองสนิทวางทะลุทะลุกำแพงลูกนี้โอ้โหกวาด กวาดถึงครับของนนท์งิ้ว เก็บบอลได้โดยรัฐศาสตร์ครับกลับขึ้นมา ติดบล็อกของ ที่พัชรภูมิเก็บบอลได้ได้เลื้อยลูกนี้แต่ฟาวครับเป็น สัญญาณมาปัดลูกนี้ลอยๆเกือบฟุต ยังมีตัวยืนได้อยู่ครับของหนองสนิทวางยาวขึ้นมาศักดิ์ทวีโอ้โห โอ้โหเร็วครับ นันทกรทุ่มไปตรงนั้นเป็นอภิเดชแล้วครับเข้า ไม่ให้ไปครับผู้รักษาประตูจากโนนงิ้ว ลูกนี้ โยกได้ครับของอภิเดช อภิเดชรัฐศาสตร์อภิเดชอีกครั้งหนึ่งแหม ไม่มีจังหวะครับเป็นลูกออกนันทกรครับนันทกรทุ่มไปที่ศักดิ์ทวี มาแล้วครับ พาเที่ยวพาท่องก็หมายเลขเก้านี่แหละครับไปตามช่องโยกไปไม่ได้ตัน มาใหม่ครับ ลูกนี้ออกครับยุทธภูมิครับ กัปตันทีม ให้พัชรภูมิยุทธภูมิ ได้ที่สารโรธ ไปที่พัชรภูมิอีกครั้งหนึ่ง โยกไม่ได้กัปตันทีม ไม่ทันครับ โยธินขึ้นพักอกโดยยุทธภูมิ ยังได้ครับลูกนี้ได้ที่หนองสนิท สาโรธดึงกลับคืน ยุทธภูมิทุ่มไปให้พัชรภูมิ ยังเลื้อยไม่ได้ครับโดนบังเอาไว้หมดโยธินครับ ทุ่มเข้าใน แกะออกมาโดยรัฐศาสตร์ครับแต่ก็ยังยังได้ครับของโนนงิ้วกลางเก็บเล่นได้ครับไปแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้จะว่ายังไงโอ้โห ฟ้าธนากรวางยาวขึ้นมา ไม่ผ่านนัชนนท์ครับของ ศักดิ์ทวีขึ้น ออกไปทางขวาบ้าง โยกขึ้นมาใหม่ครับ โยกหนีเหมือนกันครับของหนองสนิท มา อภิเดช หลุดไปหมดครับโอ้โหลูกนี้แต่งจังหวะสองอืม อืมยังได้ครับลูกนี้ เอายังไง เออโอ้โหเกือบไปโอ้โห จากการเตะทิ้งไม่เจอ มันปิ้นจะเข้าประตูครับแต่ปฏิกิริยารวดเร็ว ยุทธภูมิรัฐศาสตร์ นัชนนท์ยิงทันทีครับ เทพชัยชนะสุวงศ์ครับวางบอลยาวขึ้นมาในแรงของโนนงิ้ว โนนงิ้วก็ไม่เข้าง่ายๆเลยครับกวาดทิ้งก่อนครับเอา จุดพลุให้เพื่อนเห็นเอาไว้ก่อน ได้ที่ ยุทธภูมิอีกครั้งหนึ่ง ยังไปได้ครับพัชรภูมิครับพัชรภูมิ พัชรภูมิโยกโยกลูกนี้ก็ไม่ถนัดต่อครับ ยุทธภูมิ ตรงนั้นก็เป็นนันทกรแล้วครับตามติด ลูกนี้พร้อมครับไปเสาไกล มุดไม่ได้ครับโดนเคลียร์ทิ้งทุ่มครับให้กัปตันทีมอีกครั้งหนึ่ง ยุทธภูมิพัชรภูมิ สาโรธยังเล่นไม่ถนัด รัฐศาสตร์ของนนงิ้ว เอาบอลออกไม่ผ่านนันทกรครับทุ่มบอลยาวมารัฐศาสตร์ อภิเดช ลงมาเชื่อมเองเลยครับอภิเดชนี่วิ่งทั้งซ้ายและขวาเลยครับ ยังไปไม่ได้ โยกได้ครับโดยพัชรภูมิเก็บบอล สองหนึ่งทันที ยังไปไม่ได้ครับโอ้โห เคลียร์ออกมา ได้ที่อภิเดช อภิเดชวางวางมาลุ้นเอาด้านหน้าแหละครับล้ำหน้าครับลูกนี้ เปิดบอลยาวขึ้นมา นัชนนท์ครับ แต่งจังหวะสองลูกนี้ติดบล็อกได้ที่ยุทธภูมิ พัชรภูมิยุทธภูมิ ยังพลิกเล่นไม่ได้ครับของหนองสนิท ออกไปขวาออกไปซ้ายครับออกไปซ้ายโดยภัทรกร วางยาวขึ้นไปที่ศักดิ์ทวี ยกใหม่ครับทะลุกำแพงขึ้นมาลูกนี้โอ้โห หาตัวเล่น ยังได้ที่ยุทธภูมิอีกครั้งหนึ่ง ยุทธภูมิ ยังเล่นได้ครับนัชนนท์นัชนนท์งัดออกมาได้ที่อภิเดชเอาแล้วครับลูกนี้ใครถึงก่อนใครเอาชัวร์เหมือนกันวางไปเสาไกลขึ้นควิดลูกนี้โอ้ควิดไม่ได้ กลับคืนมาที่ภัทรกรบ้างภัทรกรโยกออกซ้ายจะไปเองไปไม่ได้ ยังได้ที่หนุนงิ้วครับ หนุนงิ้วตั้งขึ้นไปใหม่กลับขึ้นมาที่รัฐศาสตร์ หมดเวลาครับหมดเวลาอืม
ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับก็ขอคนละหนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมแอดมินด้วยนะครับ เรามาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ หนองสนิท ชุด สีครีมคาดเขียวครับ จะบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนโนนงิ้ว
หนองสนิทจะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นบอลครับในครึ่งเวลาหลังพัชรภูมิ
ชมพูฟ้าครับจะบุกจากขวามาซ้าย
มาที่สารโรจน์ครับหมายเลขที่สี่
มาลุ้นครับว่านัดนี้หนองสนิทจะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่ครับ
กลับคืนไปครับ ตั้งจังหวะหาตัวช่วยขึ้นมาใหม่ ออกไปซ้ายบ้าง ไปด้านซ้ายแล้วครับ โยกเข้ามาที่ยุทธภูมิสารโรจน์สารโรจน์อืมปั่นไกลครับลูก เปิดบอลยาวขึ้นมาอืมพีรพลก็เก็บบอลไม่ได้ครับศักดิ์ทวี อภิเดชครับ อืมไปไม่ได้นันทกรทุ่มครับทุ่มมา เก็บบอลก็ยังไม่ถนัดครับ ยังโยกได้ครับของโนนงิ้ว ขวางมาที่ภัทรกร อภิเดช ธีรเทพไปที่ธีรเทพแล้วครับ เปิดบอลยาวไปลุ้นเอาข้างหน้า แต่ก็ยังไปไม่ได้ บอลติดบล็อกครับยังได้ครับพลิกได้ครับของ หนองสนิทไม่ทะลุครับลูกนี้ ได้ที่ยุทธภูมิ แต่อภิเดชเก็บไว้ได้ครับเก็บไว้ได้ ให้ธีรเทพธีรเทพโยกมา ถึงอภิเดช กลางเก็บได้ครับ ยังได้ครับ โอ้โหลูกนี้ทำชิ่งกันไปกันมา ไม่รู้กันครับ ดึงกลับคืนเล่นได้ วางทะลุตรงนั้นเป็นพีรพลเลยครับ พีรพลไม่ถึง ไม่กล้าจับครับดีดออกมา ลูกนี้พัชรภูมิพัชรภูมิแม่หาบอลไม่เจอ ชิดบอลโอ้โหหนองเสวางบอลมาลูกนี้โอ้ เป็นประตู วางบอลมา ลูกนี้โอ้ เป็นประตู โอ้ โดยสารโรจน์ครับโอ้โห ไกลครับยุทธภูมิของหนองสนิท ศักดิ์ทวีถึงก่อนครับ อภิเดชลูกนี้ โดยอภิเดชวางไปหน้าประตูลูกนี้ ยกมาใหม่ ศักดิ์ทวีก็ยังเล่นไม่ได้ครับถึงโยธินโยธินโอ้ โยธินมาของหนองสนิท พัชรภูมิครับ ขาไม่ถึงครับ ได้ที่โนนงิ้ววางออกมา เหลือตัวสุดท้าย ได้ที่ ศักดิ์ทวีแล้วครับเก็บบอลลูกนี้ เล่นไม่ได้ ทุ่มไกลครับลูกนี้ ยิงลูกนี้ ทุ่มครับหนองสนิททุ่มมา ตรงนั้นก็เป็นโยธินด้วยนะครับโยธิน แล้วครับสาโรจน์วางมาตรงนี้เป็นเอกสิทธิ์ไปไม่ถึงที่พีรพลของหนองสนิท ตามช่องให้พีรพล พีรพลเล่นไม่ได้ครับโยกออกมาของ ได้ที่ศักดิ์ทวีวางยาวขึ้นไปลูกออกครับลูกตะภูมิ จากเอกสิทธิ์ ได้ที่ยุทธภูมิครับยุทธภูมิ ศักดิ์ทวี ปัดลูกนี้ไม่ได้ครับไปไม่ได้ ยังเก็บบอลได้ครับของโนนงิ้วนันทกร ไปแล้วครับ ตัชนนท์ โยก โยกไปอีกครั้งหนึ่งแม่ไปไม่ได้ครับเคลียร์ทิ้งก่อน เปิดบอลยาวขึ้นมาขึ้นลูกนี้โอ้โหข้ามคานไป เก็บได้หมดครับของโนนงิ้วโดย ธีรเทพ โยธิน นันทกร เปิดหลุนข้างหน้าครับหลุนมาข้างหน้าปลิ้นมาได้ที่พีรพล เก็บได้ครับพีรพลอีกครั้งหนึ่งของหนองสนิท ตรงนั้นก็เป็นธีรเทพแล้วครับ ยังได้ครับที่ยุทธภูมิยุทธภูมิให้พัชรภูมิ ไปยังไงครับยิงลูกนี้ข้ามคานโดย ธีรเทพครับของโนนงิ้ว กลางเก็บได้ที่ศักดิ์ทวีครับศักดิ์ทวีมาลุ้นเอาข้างหน้าที่อภิเดช อภิเดชขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาด้านซ้าย มองหาตัวช่วยได้ฟาวครับลูกนี้ สัญญาณมา ปัดลูกนี้ ภาษากายแล้วครับวางบอลไปเสาไกลลูกนี้แหมหายหมดขึ้นลูกนี้ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่มีตัววิ่งเลยครับของหนองสนิท มาที่พัชรภูมิครับตัวเดียว พัชรภูมิยิงไกลลูกนี้ เห็นขึ้นมาใหม่ ได้ที่พีรพลครับของหนองสนิท เล่นไม่ได้ได้ที่อภิเดชอีกครั้งหนึ่งอภิเดช อภิเดชโยกโยกกลับคืน ได้ทุ่ม โยกใหม่ครับตรงนิ้ว ลูกนี้ยิงครับนนนิ้ว หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับณรงค์ฤทธิ์ ธีรพล ยุทธภูมิ จะทุ่มโดยนนงิ้วครับโดยธีรเทพ ทุ่มให้อภิเดช ได้ที่ ยุทธภูมิกลางเก็บได้ นัชนนท์ของนนงิ้วครับลูกนี้ ไปได้ครับนนงิ้วโยก ได้ฟาวล์ครับ มาลุ้นด้านหน้าครับ นัชนนท์ของทีมนนงิ้ว ไปเองครับ ล้ำหน้าครับลูกนี้ ธีรเทพดีดีดลูกนี้ เอกสิทธิ์ก็ยังจับไม่ได้ครับไปต่อครับอภิเดช ทุ่มเทเหลือเกินครับหมายเลขสี่สิบเก้าโอ้โห ไปไม่ได้ วางมาใหม่ครับยังวางได้ครับของหนองสนิทโยกได้ โยกได้ครับโยกได้ยิงลูกนี้ปั่นลูกนี้ วางมาใหม่ครับยังวางได้ครับของหนองสนิทโยกได้ โยกได้ครับโยกได้ยิงลูกนี้ปั่นลูกนี้ ว้าวเป็นประตูโอ้โห วางยาวขึ้นมาให้อภิเดช ยังไปได้ครับยังไปได้ครับของพัฒนากร เป็นลูกไปที่กลางประตูลูกนี้ทุบทิ้งครับไม่เอา ทุบทิ้งสาโรจน์เก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งสาโรจน์ปั่นไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้อะไรจะขนาดนี้โอ้โห โอ้โหเหลือ สุดมันครับโอ้โหคู่ชิงที่สามดีดขึ้นมาพีรพล ยังไปไม่ได้โยธิน โยธินเอาบอลหนีครับ พีรพลครับพีรพลสาโรจน์ ธีรเทพไปฟาวธีรเทพ เติมเกมเร็วครับเติมเกมเร็วศักดิ์ทวี ศักดิ์ทวีไปอภิเดชครับ อภิ เปิดเข้าไปลูกนี้ ขึ้นไม่ได้ครับ ทุ่มไปอภิเดช ยังเล่นได้ครับโนนิว ณัฐภูมิ สัมผัสบอลแรกของณัฐภูมิธีรเทพครับวางบอลยาวมามาที่อภิเดช อภิเดชมองนะครับหาตัวเชื่อม โยกได้ที่ณัฐภูมิครับแต่ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้แม่ติดสนิท ไปที่ยุทธภูมิครับ หมดเวลาครับหมดเวลา โอ้โห โอ้โห
เอาละครับ
ต้องหาคนชนะที่สามแล้วครับ หรือรองชนะเลิศอันดับสอง
หมดเวลาครับ ต้องชี้ ชะตาด้วยการยิงจุดโทษครับ
นักกีฬาอย่าออกนอกสนามนะครับ เป็นประตู
คนแรกของน้องสิทธิ์เข้าไปอย่างสวยงามครับ
คนที่หนึ่ง
ในคนแรกของนวลงิ้วครับก็คืออภิเดชครับเบอร์สี่สิบเก้า เข้าไม่เข้าครับลูกนี้ โอ้ หนึ่งปัตที่สองของหนองสนิทครับ เข้าไม่เข้ามาลุ้นกันครับ
ถึงจะได้
นัดนี้ถึงแม้จะเป็นที่สามครับแต่ก็เป็นนัด ไฟล้างตาของ
คนที่สองของหนองสนิท
หนองสนิทครับ
สัญญาณมา เป็นประตู
ที่สองของนนท์งิ้วครับ
เป็นประตู
คนที่สามของหนองเห็ดครับยุทธภูมิกัปตันทีม
ก่อนครับได้ลุ้นก่อน
เข้าหรือไม่เข้า
ยุทธภูมิ เป็นประตู
ที่สามของนนท์งิ้วครับ
ไม่เข้าครับลูกนี้
เอาละครับ
อื
นนท์งิ้วไม่เข้าแล้วครับ
ม
สี่ของหนองสนิทครับ เบอร์ยี่สิบแปด ถ้ายิงเข้าลูกนี้ได้เปรียบครับ
หมายเลขยี่สิบแปดครับเอกสิทธิ์ ไม่เป็นประตู
มีสะดุดนิดนึงครับ
โอ้โห
แต่ก็เข้าครับ ใจหายใจคว่ำครับลูกนี้ คนที่สี่ของนนท์งิ้วครับ
โดยธีรเทพ ไม่เข้า
เอาละครับ
โอ้
ล้างตาสำเร็จครับ ล้างตาสำเร็จครับ ขอแสดงความยินดีกับ
โอ้โห
ทีมน้องเนตครับ
ผลการแข่งขันครับหนองสนิท่
แม
เอาชนะโนนงิ้วไปได้ครับโอ้โห
ปิดหมู่บ้านฉลองเลยครับวันนี้
รวมประตูเป็นหก
ชอบบรรยากาศภาพกีฬามันๆสนุกสนานครับ
เป็นประวัติศาสตร์ของหนองสนิทเลยครับ
อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาครับ